สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะคะ ทุกท่านเลยนะคะทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่นะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ วันนี้เราก็ตามต่อในแนวทางนะคะ ลาวทีวีลาวสตาร์นะคะลาวอ่าวีลาวสตาร์วีและก็ฮานอยนะคะ มี ห้า แนวทางด้วยกันนะคะ ในคลิปนี้เนาะนะคะ ตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าตัวเลขเยอะไปก็ลองหยิบยกตัวเด่นนะคะ ไปจับกับตัวเลขที่ชื่นชอบกันได้เลยนะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านโชคดีค่ะลาวทีวีเมื่อวานนี้เราเข้าที่ ห้าหก ตัวเน้นๆนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่นำแนวทางไปวิ่งไปรูดหรือว่าหยิบตัวเจาะนะคะไปพิจารณาและได้รางวัลกันไปนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ อ่าวันนี้ตัวเลขก็มีเด่นสองและเด่นที่สามนะคะ หกกับเก้าระวังกันด้วยนะคะ ถ้าตามหกก็ขอให้กลับหัวหกเป็นเก้าด้วยแล้วกันนะคะ ส่วนลาวสตาร์นะคะ เมื่อวานนี้เข้าที่รูดสี่นะคะ มาที่สี่หกนะคะ ก็ขออภัยกันด้วยนะคะ สายเจาะเราไม่มานะคะ เนาะแอดก็ย้ำเสมอนะคะนำตัวเด่นไปจับกับตัวเลขที่ชื่นชอบกันได้เลยนะคะ เพราะว่าแอดก็ไม่รู้มันจะมาที่ตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตร และสูตรบางครั้งมันก็ไม่แน่ไม่นิ่งด้วยนะคะ ก็ขออภัยด้วยกับสายเจาะในในแนวทางหลายๆแนวทางนะคะ ส่วนตัวเด่นของเราไม่ค่อยพลาดกันเท่าไหร่นะคะ ก็เข้ากันดีอยู่นะคะ ตัวเด่นสองตัวนะคะ ก็ลองหยิบไปพิจารณากับตัวเลขที่ชื่นชอบกันได้เลยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ส่วนฮานอยนะคะฮานอยเมื่อวานนี้ของเราเข้าไหมเอ่ยฮานอยนะคะ เราเข้าที่เจ็ดเก้านะคะอ่าแอดให้ไปที่เก้าเจ็ดตัวเน้นๆนะคะ แล้วก็มีอีกรอบนึงนะคะ มาที่หกเจ็ดนะคะหกเจ็ดนะคะ ใครกลับหัวเก้าเป็นหกก็ยินดีด้วยนะคะ ก็ได้กันนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ แล้วก็แอดให้ระวังเบิ้ลนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ก็มาที่เบิ้ลศูนย์ศูนย์และเบิ้ลแปดแปดนะคะ ก็ อาจจะมีหลายท่านมีเฮกันไปนะคะ ใครที่ชอบเบิ้ลนะคะ ก็เข้าที่เจ็ดเก้านะคะ แล้วก็ศูนย์ศูนย์เนาะเมื่อวานนี้นะคะ ได้รูดศูนย์และรูดเก้านะคะ ส่วนในวันนี้ก็เลขตัวเดิม นะคะ ทุกคนเก้าและศูนย์นะคะคำนวณได้ออกมาแบบนี้นะคะ ก็ระวังเก้ากับหกด้วยแล้วกันนะคะ ชื่นชอบตัวเจาะก็ลองพิจารณากันดู ถ้าไม่ชอบ ก็ไปจับกับตัวเลขที่ชอบกันได้เลยนะคะ ก็แอดก็ไม่รู้มันจะมาที่ตัวไหนนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ส่วนลาว วี พี เมื่อวานนี้เข้าที่รูดศูนย์นะคะ เออ ตัววิ่งตัวรูดเรานะคะ เข้าดีบ่อย เข้าบ่อย อ่า เข้าบ่อยอยู่นะคะ ส่วนตัวเจาะก็ขออภัยกันด้วยนะคะ อ่า วันนี้ชื่นชอบแนวทางตัวไหนก็ลองหยิบยกและพิจารณากันดูนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปที่แนวทางของลาวสตาร์ วี ไอ พี นะคะ เมื่อวานนี้เข้าที่รูดเจ็ดเช่นกันนะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ส่วนสายเจาะก็ขออภัยด้วย แต่ถ้าใครหยิบตัวเด่นไปจับกับตัวเลขนะคะ ที่ชื่นชอบแล้วได้รางวัลกันไปก็ยินดีด้วยนะคะอ่ะขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ขอบคุณมากๆที่อยู่เป็นเพื่อนกันด้วยดีเสมอมานะคะ แคปหน้าจอไว้ได้เลยจ้า นะวันนี้แอดก็ลงลาวพัฒนาให้ด้วยนะคะลาวพัฒนาอาจจะต่อคลิปนี้ หรืออาจจะต่ออีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะ ก็ดูก่อนนะคะว่าน่าจะปล่อยช่วงไหนนะคะ ก็ เมื่อวานนี้รัฐบาลไทยพี่น้องจะแอดขอลูกชายนะแอดขอลูกชายบอกว่าหนูหนู แม่ แม่ไม่มีตังค์ซื้อขนมให้หนูนะแม่อยากถูกหวยไทยแอดก็ว่าอย่างนี้เนาะหนูบอกหวยแม่หน่อยสิลูก รัฐบาลไทยนะลูกบอกงี้พูดเป็นภาษาอังกฤษกับเขาเนาะ เขาก็เลยมองหน้าแอดมองหน้าแอดแล้วเขาก็ชำเลืองไปด้านข้างนะ นะชำเลืองไปด้านข้างแล้วก็บอกว่าสองสามสามสองสามสามสองแอดนั่งหัวเราะทุกคนแอดนั่งหัวเราะแอดบอกว่าเรียกอะไรว่าจะออกมาแบบนี้ <laughs> บอกใครก็ไม่มีใครซื้อสักคนไม่มีใครชอบทุกคนไม่มีใครชอบเลยนะแอดก็แบบแอดก็ไม่ชอบเหมือนกันอะแอดเลยหัวเราะด้วยนะออกมาโอ้โหสามตัวบนเลยทุกคนรัฐบาลไทยอ้อแอดลืมบอกไป อ่าตอนตอนบ่ายนะแอดกลับมาจากทำงานแอดก็เลยถามลูกว่า หนูหนู อ่าพรุ่งนี้หวยออกตัวไหน อ่าแต่แอดถามลาวพัฒนานะเขาบอกหนึ่งสองทุกคนเขาบอกหนึ่งสองนะลาวพัฒนานะแอดถามลาวพัฒนาแต่ถ้าใครอยากจะนำไปอ่าเป็นแนวทางอื่นก็แล้วแต่จะพิจารณากันดูนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ